ต่อยละ
<laughs>
เนี่ยนะไอ้กางเกงน้ำเงินใช่ไหม
โอ้
ใช่ใช่
เด็กเฮียเนี่ยนะมาดีไหมครับ
มา
กูว่าไอ้เทนี้ยับไอสัตว์
นี่มีก่อแตกไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไม่มันมันผลักเฉยๆมันผลักเฉยๆไม่ได้ก่อแตก <laughs> ต่อยมาจากบ้าน อะไรไอเซรีมันจะรีบคลิกไปไหนวะไอ้เหี้ย
ซอยเท้าเหรอซอยเท้าเหรอ
เออ ยับไอ้เหี้ยยับ เฮ้ยเอาวะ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  ใครจะเป็นแชมป์ปีนี้ครับ
ขอขอใหม่ขอใหม่เมื่อกี้ซ้อมวางมือพี่
อ๋อ เย้
ทุยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยซีซีคนละซีซีเลยมึงไงไอ้เหี้ย
เอาเอามาเอามามาละมาละ
เย
ขาด้
เอาวะ เอาวะเอาวะอันนี้อันนี้
ไอเอสมันยังไม่มายังไงวะเนี่ย
ไหนเควายมายัง
ยังพี่รอเอสก่อน ผมรอน้องเอสสุดที่รักผมก่อน
มาดิ
ได้ได้
เท่ามา
นี่ไงเอสมาแล้วเดี๋ยวผมมาแล้วพี่ เฮ้ยใช่เอสปะวะ
ไม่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 ใช่อันนี้มันพวกเพื่อนมันมาเดี๋ยวค่อยคุยพวกเพื่อนมันอยู่เยอะพี่แนะนำคุยตอนพวกเพื่อนมันไม่อยู่ดีกว่า เอาวะเอาวะ ไอหนึ่งกับเซรีหวดกันวะศึกสองพี่น้องวะ เอาวะไอเซรีสองสองสามหมัดโอ้ยสี่หมัดไม่หลุดวะ ห้าหมัดไม่หลุดวะเอาไงเซรีเอาไง เอาไงเอาไง เอาวะ
ยาวๆไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ย เอาวะไอเซรีโดนบัฟมีการบัฟกันเล็กน้อยมีการบัฟกันเล็กน้อย เซรียอมเปล่า
ไม่ยอมครับราชสีห์มัน มันต้องเป็นราชสีห์
น่าจะสียาไอ้สัตว์เดี๋ยวไปถอนขนมึงให้ดูด้วยมา โอ้ยมีเช็ดปากไอ้สัตว์มีเช็ดปาก
ไอหนึ่ง
หืม
กูแขนไอ้เหี้ย
หันหลังเหรอหันหลังเหรอถ้าชอบหันหลังให้กูเหรอ ทีที เซริไม่สนไหนวะน้อง มึงเหมือนขี้เมายาเลยว่ะ
เฮ้ยผมเล่นแล้วมันผมทำจอเล็กแล้วเมาส์มันชอบไปคลิกตรง ที เอส อะพี่
ใช่เหรอวะไอ้น้อง
มึงก็แบบจอเต็มด
จริงๆไม่มันจะแหลกหรือเปล่า
ิ
จอเต็ม Windows Mode ใช่ไหมพี่
เนี่ย เนี่ยเซริมึงดูนะ มึงดูมึงดู กระดูกมันคนละเบอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแป๊บนึงผมขอปรับจอก่อนอันนี้มาจริงละ
กระดูกมันคนละเบอร์ไอ้หนุ่ม
ไม่ไม่จอแบนเลยพี่
ไอ้เข้าแพะ
เก้าแพ้เดินเก้าแพ้เดิน อันบอกไอไอไอชอบบอกมันจะออกแก๊งเหรอ
อืม มันออกไปแล้ว
ฮะ
มันออกกลุ่มไปแล้ว
ไม่แต่มันก็ยังไม่ได้บอกว่าจะออกนี่
ออกมันบอกมันจะออก